นะคะ เน้นการทรงตัวเน้นขานะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากการยืนนะจ๊ะ หันข้าง หันหน้าเข้า ขอบเสื่อนะคะ ขาทั้งสองกว้างเท่าสะโพกนะคะ หายใจเข้าหายใจออก มือทั้งสองข้างจับข้อเท้ายืดอกไปด้านหน้านะคะ หลังจะต้องยืดตรงนะคะ เข่าไม่งอนะคะ หายใจเข้า ค่อยๆยืดตัวขึ้นมาค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันแล้วนะคะ ยกเท้าซ้าย ยกเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ ยกขึ้นไปด้านหลัง พร้อมกับเอามือสองข้างไปจับที่ปลายเท้าค่ะ ยกอกยืดตัวตรงๆค่ะ เปิดอกขึ้นนะคะค้างไว้3 2 1แล้ว ค้างมือซ้ายไว้ปล่อยแขนขวาลงค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออก ยกแขนขวาไปด้านหน้าแล้วเอนตัวลง 45 องศานะคะ และเตะขาซ้ายขึ้นนะคะ ถ้าใคร ยังทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกไปนะคะ เดี๋ยวกล้ามเนื้อจะค่อยๆแข็งแรงขึ้น หายใจเข้าลดแขนลดขาลง หายใจออกผ่อนคลายค่ะ เดี๋ยวเราจะทำอีกข้างนึงนะคะ ยกเท้าขวาขึ้น ยกอกยืดตัวตรงๆหาจุดโฟกัสหนึ่งจุดในการมองนะคะ จะได้ไม่เอ็นไปเอ็นมานะคะ ค่อยๆปล่อยมือซ้ายลด มือลงข้างลำตัว หายใจออกยืดตัวลงไปด้านหน้าแล้วยกแขนยกเท้าขึ้นค่ะ 3 2 1หายใจเข้าค่อยๆลดเท้าลดแขนลงค่ะ หายใจออกผ่อนคลายค่ะ ยืดตัวตรงกลับมาค่ะ ถ้าต่อไปยกแขนขึ้น หาเพดานยกอกไปด้านหน้าดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะค้างช่วงเท้าไว้ค่ะ ดันสะโพกไปด้านหลังค่ะค้างไว้3 2 1 หายใจออกลดตัวลงไปด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกยกขาซ้ายตรงไปด้านหลังค่ะ ฝึกทรงตัวนะคะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงมันติดไอ้มันติดกำแพง เราเน้นทรงตัวนะคะวันนี้ หายใจเข้าลดแขนลดขาลงค่ะ หายใจออก ก้มตัวลงไปด้านหน้าพร้อมกับยกขาขวาส่งตรงไปด้านหลัง 3 2 1 หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ สั่นเล็กน้อยนะคะทุกคน อาการปกติ จะรู้สึกร้อนหน้าขากันนะคะ หายใจเข้ายกแขนจากด้านหน้ายืดขึ้นไปเหมือนเดิม หายใจออกค่ะ ค่อยๆก้มพับตัวลง มือจับข้อเท้าค่ะ เหยียดขาตรงไว้ เงยหน้ามอง แมทนะคะ ก้มหายใจเข้า หายใจออกพับตัวลง งอศอกเข้าหาลำตัวค่ะ หายใจเข้ายกแขนยืดกลับขึ้นมาค่ะ หายใจออกงอเข่าหย่อนสะโพกไปด้านหลังสู่ท่าเก้าอี้นะคะ หัวเข่าไม่เลยปลายเท้านะคะ ใครเปิดอกได้ เปิดอกเพิ่มนะคะ ตามองเพดานค้างไว้ 3 2 1 ลดมือวางลงกับพื้นค่ะ หายใจออกยกสะโพกขึ้นยืดขาตรงนะคะ จากนั้นขยับมือวางด้านหน้าค่ะยืดหลังตรง หายใจออกยกขาซ้ายตรงไปด้านหลังค่ะทรงตัวได้แล้ว ค่อยๆงอเข่าซ้ายเข้าหาลำตัว เอามือซ้ายอ้อมไปจับปลายเท้าซ้ายค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกค่อยๆยืดเท้าซ้ายขึ้นนะคะท่านี้จะยากนิดนึงนะคะ ใครไม่ได้ไม่ต้องฝืนนะคะ ทรงตัวดีๆเราค่อยเตะเท้าขึ้นนะคะ เอาอยู่ จากนั้นลดมือลดเท้าวางลงที่เดิมนะคะ จากนั้นทำอีกข้างนึงนะคะ หายใจเข้าหายใจออกพับขาขวาค่ะ เอามือขวาอ้อมไปจับปลายเท้าค่ะ ขอทรงตัวนิดนึง ยากนิดนึงนะท่านี้นะใจเย็นๆนะคะ แล้วค่อยๆเตะเท้า ขวาขึ้น โอ้ยล่วงล่วงล่วง เห็นไหมสมาธิไม่ดีล่วงนะคะทุกคน มีสาธิตการล่วงให้ดูด้วย ค้างไว้ กลับมาค่ะ วางเท้า นั่งยองๆค่ะ ข้อศอกกับเข่า ประนมมือค่ะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ผ่อนคลายนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราใช้ท่าในการทรงตัว ค่อนข้างจะใช้กำลังขาเยอะนะคะ เรามายืดขากันนิดนึงนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้น ยืดตัวขึ้น หายใจออกยกแขนขึ้น ยกตัวขึ้นค่ะ ค้างไว้ 3-5 ลมหายใจค่ะ จากนั้นคลายมือค่ะ ทีนี้บิดตัวไปทางด้านขวาค่ะ งอเข่าขวา หายใจเข้า ยืดตัวตรงไปด้านหน้า หายใจออกยกขาซ้ายตรงไปด้านหลัง ท่านี้ฝึกแกนกลางลำตัวแข็งแรงนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 จากนั้นยืดตัวกลับขึ้นมาค่ะ ลดเท้าวางลงที่เดิมค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ ก้าวเท้า ขวาไปด้านหลังค่ะ งอเข่า จับเอวค่ะ หายใจเข้ายืดลำตัวไปด้านหน้า หายใจออกยกขาขวาส่งตรงไปด้านหลัง ส่งตัวได้แล้วเหยียดขา ซ้าย ตรงๆ ค้างไว้ ท่านี้เน้นแกนกลางลำตัวกับการทรงตัวนะคะ ฝึกบ่อยๆจะได้ขาแข็งแรงนะคะ หายใจเข้ายืดตัวกลับมาค่ะ ลดเท้าวางลงที่เดิมค่ะ บิดตัวกลับมาข้างหน้าค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ยกแขนจากด้านข้างเอามือประสานที่หลังศีรษะค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออกโยกไปทางด้านขวาค่ะ หายใจเข้ายืด กลับขึ้นมา หายใจเข้าไปทางซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าโยกไปทางด้านขวา กลับมาตรงกลาง หายใจเข้าไปทางด้านซ้าย กลับมาตรงกลางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้อากาศร้อนเอานิดหน่อยแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูใจดี เพราะว่า hardcore มาหลายวันแล้ว วันเสาร์อาทิตย์ใจดี ฝึกนิดหน่อยพอเนาะวันนี้เอากรุบกริบกรุบกริบแค่นี้ไปก่อนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ